สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รักเมืองไทยนะครับ กับผมภานุมาศสุขอมพรครับ คุณผู้ชมครับรักเมืองไทยสัปดาห์นี้นะครับ ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ ที่ทางรายการอยากจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับรู้รับทราบนะครับ วันนี้นะครับเราจะพูดคุยกันถึงเรื่อง ศูนย์พัฒนาและฝึกอบรมคนพิการแห่งเอเชียและแปซิฟิกนะครับหรือ APCD ฟังแล้วบางคนอาจจะเอ๊ะอยู่ที่ไหนเอ๊ะคืออะไรนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าศูนย์แห่งนี้นะครับเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีส่วนช่วยเหลือสังคมมีส่วนช่วยเหลือคนพิการยังไงเป็นถึงระดับเอเชียและแปซิฟิกนะครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการบริหารศูนย์พัฒนาและฝึกอบรมคนพิการแห่งเอเชียและแปซิฟิกนะครับหรือ APCD นะครับท่านเป็นอดีตเอกอัครราชทูตนะครับ วันนี้ท่านให้เกียรติกับทางรายการนะครับ พบกับท่านพิรุณลายสมิธนะครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณพนุมาตรครับ
ครับ ขอต้อนรับนะครับ
ครับยินดีครับ
ผมจำได้ว่านี่เอกอัครราชทูตนี่เป็นท่านแรกเลยนะครับ ที่เข้ามาในรายการของผมนะครับ ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ
นะครับ โอ้ขอบคุณท่านมากครับ เดี๋ยวก่อนจะมาคุยเรื่องศูนย์เอเชียแปซิฟิก ท่านเล่าหน่อยสิครับ ตอนนี้ท่านท่านยังรับราชการอยู่ไหมครับ
ผมเพิ่งเกษียณมาได้สามปีครับ
อ๋อเพิ่งได้สามปี
พอเกษียณก็เลยมาทำงานที่มูลนิธิ APCD เนี่ยครับ
อ๋อเป็นมูลนิธิใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
อ๋อ
ก่อนหน้านั้น APCD เนี่ยเป็นหน่วยงานหนึ่งเอ่อเทียบเท่ากองของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
เป็นหน่วยงานรัฐเหรอฮะ
ครับคือคือเมื่อเมื่อแรกเริ่มตอนแรกๆ
ครับอ๋อ
ตอนหลังก็เลยให้มาเป็น เอ็น จี โอ เพราะว่าทางผู้ใหญ่นะฮะทางภาครัฐก็อยากจะให้งานของ APCD เนี่ยสามารถดำเนินงานได้คล่องตัวนะครับให้มีประสิทธิภาพก็คือให้ให้มีกฎระเบียบน้อยลงเพื่อที่จะทำงานด้านพัฒนาศักยภาพคนพิการเนี่ยให้คล่องตัวมากขึ้น
โอ้เดี๋ยวก่อนจะมาตรงนี้ผมผมสงสัยมากเลย ท่านเป็นถึงเอกอัครราชทูตเพิ่งเกษียณ
ครับ
ตำแหน่งสุดท้ายนี่ท่านอยู่ที่ไหนครับ
เอ่อเป็นทูตที่ไต้หวันครับ
ไต้หวัน
ครับก่อนหน้านั้นเคย รับราชการมาก็เกือบสี่สิบปีสามสิบเจ็ดปีครึ่งนะครับที่กระทรวงการต่างประเทศก็เคยเป็นกงสุลใหญ่ที่เซี่ยงไฮ้นะครับ
ครับ อ๋อ
แล้วก็กลับมาเป็นอธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ
ครับ
นะครับสมัยก่อนเรียกว่ากรมวิเทศสหการก็คือทำงานด้านการพัฒนา
อืม อื
นะครับ
ม
แล้วหลังจากนั้นก็ได้รับโปรดเกล้าให้ไปเป็นเอกอัครราชทูตไทยประจำรัฐกาตาร์ที่โดฮา
อืม
นะครับที่ตะวันออกกลาง แล้วก็ก่อนเกษียณเนี่ยก็ย้ายจากโดฮามาอยู่ที่ไต้หวัน
โดฮานี่อยู่กาตาร์เหรอ
โดฮาเป็นเมืองหลวงของกาตาร์ครับ
อ๋ออ๋อกาตาร์
ในตะวันออกกลาง
อืมอ๋อตะวันออกกลาง
ครับ ครับ
ครับ
ก็เลยได้รู้เอ่อเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเศรษฐกิจของภูมิภาคตะวันออกกลางพอสมควรน่าสนใจมาก
อ๋อ พูดง่ายๆท่านอยู่ท่านอยู่โซนนี้ท่านไม่ได้ไปโซนยุโรปเลย
เอ่อโซนยุโรปไปครับเป็นเอ่อโซนยุโรปนี่ผมเคยประจำที่เจนีวา
อ๋อ
อยู่ที่คณะทูตถาวรแห่งประเทศไทยประจำองค์การสหประชาชาติที่เจนีวาก็ทำเรื่องพหุภาคีในเรื่องก็เป็นตัวแทนของรัฐบาลไทย
อืม
ในเรื่องการประชุมอะไรต่างๆยังจำได้เลยตอนนั้นผมรับผิดชอบงานทางด้าน
อืม
climate change เรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ
แล้วก็ทรัพย์สินทางปัญญา
ครับ
แล้วก็เรื่องทรัพย์สินทางปัญญาและสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในกรอบของ แกต ดับเบิลยู ที โอ ด้วยแต่นั้นผ่านมาประมาณ
อืม
ยี่สิบห้า ปีแล้ว
อื
น่าสนใจ
ม
เรื่องของ climate change เนี่ยช่วงนั้นยังเป็นช่วงเริ่มต้นแต่ว่าการประชุมส่วนใหญ่เป็นเรื่องของหลักวิชาการ
อืม ครับ อืม
พอหลังจากนั้นสักสิบปี
ครับ
นะก็ทั่วโลกก็เริ่มให้ความสนใจนะเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงของอากาศเพราะว่ามันเกิดเเหตุการณ์เอลนีโน
อืม
นะฮะ แล้วก็พวกไข้หวัดต่างๆไข้หวัดนกแล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ อื มผม
ก็เลยก็เลยกลายเป็น World Agenda ในปัจจุบันื
อ มผมถามส่วนตัวนี่แต่ท่าน
ครับ
ผมไม่อยากรู้ส่วนตัวจังเลย ชีวิตทูตเนี่ย ได้อยู่บ้านไม่ได้อยู่เมืองไทยบ้างไหมเนี่ย ความรู้สึกท่านเป็นยังไงเดี๋ยวต้องไปอยู่ประเทศนู้น สี่ปีกี่ปีฮะได้บ้างส่วนใหญ่เฉลี่ย
ก็ประมาณสี่ปี
เหมือน เหมือนราชเหมือนราชการทั่วไปเลย
ครับ
เหรอครับความรู้สึกเป็นไง
ประมาณสี่ปี
รู้สึก
ความรู้สึกสำหรับผมนะหนึ่งเอ่อถือว่าเป็นภาระหน้าที่
อืม
สองการไปอยู่ต่างประเทศนี้ก็เป็นก็เป็นภารกิจที่สำคัญเพราะว่าเรามีหน้าที่ดูแลผลประโยชน์ของประเทศไทยในประเทศนั้นที่สำคัญเนี่ยเรามีภารกิจในการดูแลคนไทยนะครับที่อยู่ต่างประเทศในประเทศที่เราประจำการอยู่
อืม อื
ยกตัวอย่างเช่นช่วงโควิด
มครับ ครับ
สถานทูตไทยทั่วโลกเนี่ยทำงานหนักมากนะครับในการที่จะดูแลคนไทย
อืม ครับ
นะฮะ ที่จะขอกลับมาที่ประเทศไทยซึ่งมันก็มีขั้นตอนอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับ
ครับ
ข้าราชการประจำสถานทูตบางคนก็อดหลับอดนอนนะครับทำข้อมูลแล้วก็ติดต่อกับทางเมืองไทยนะครับคือเวลาจะกลับไม่ใช่ว่าอยู่ดีขึ้นเครื่องบินซื้อตั๋วแล้วก็กลับได้
อืมครับ
แต่มีขั้นตอนที่จะต้องเอ่อเอ่อรายงานที่สถานทูตแล้วต้องมาตรวจใบต้องขอใบรับรองแพทย์
ครับ
ใบเขาเรียกว่า fit to fly นะฮะ
ครับ
มีอะไรต่างๆเยอะแล้วคนไทยในต่างประเทศก็เยอะ
ครับ
นะฮะพอเกิดโควิดทุกคนก็คิดถึงเมืองไทยแล้วก็รู้ว่าประเทศไทยนี้ปลอดภัยที่สุด
ชีวิตทูตในในต่างแดนเนี่ยนะครับผมผมพยายามจะนึกภาพ ที่ทำงาน บ้านพักนี่มันอยู่ในพื้นที่เดียวกันไหม
ไม่จำเป็นฮะ
อ๋อไม่จำเป็นนะฮะ
ครับก็ก็หลายแห่งทำเนียบทูตกับสถานทูตอยู่ที่เดียวกัน
อ่า
นะครับอย่างที่พม่าหรือว่าที่
ครับ
ที่เวียงจันทร์นะครับอยู่ที่เดียวกันแต่หลายแห่งเนี่ยแยกกันก็คือสถานทูตแห่งหนึ่งทำเนียบทูตอีกแห่งหนึ่งอันนี้แล้วแต่
ครับ อ๋อ ทำเนียบทูตคือคืออะไร
ที่พักของเอกอัครราชทูต
ที่พัก อ๋อเหรอฮะเหมือนเหมือนบ้านพักหลวง
ส่วนสถานทูตเป็นที่ทำงานใช่ครับบ้านพักหลวง
อ๋อ อย่างนั้นท่านก็ต้องพูดง่ายๆต้องนั่งรถมา ทำงาน
ใช่ครับแต่ถ้าอยู่ในที่เดียวกันก็เดินไป
ใช่ไหมฮะเพราะ อ๋อถ้าเดินไปใช่ไหมครับ
<laughs> ก็อยู่ในบริเวณเดียวกัน
แล้วครอบครัวล่ะเดี๋ยวว่าย้ายปั๊บเอาครอบครัวไปด้วยไหมหรือยังไง
ครอบครัวก็จะตามไปเรื่อยๆนะฮะก็ก็ก็แล้วแต่
อ๋อบางทีก็เรียนลูกเรียนที่นี่
ใช่ครับ
อ่า
คือภรรยาก็ช่วยทำงานด้วยนะครับคือไม่ได้ไปเอ่อเป็นแม่บ้านอย่างเดียวนะครับแต่ว่าบางทีเอ่อต้องออกงานแล้วก็ทำงานสังคมในประเทศนั้นด้วยนะครับส่วนลูกถ้ายังเล็กอยู่
ครับ ครับ
ผมก็ต้องเอาไปด้วยเพราะว่าไม่มีใครดูแลเราต้องดูแลเองนะครับเอ่อถ้าลูกโตแล้วก็ทิ้งไว้เมืองไทยให้เรียนหนังสือ
วันหยุดนี่ท่านก็สมมติอยู่ต่างแดนท่านก็ออกมาช้อปปิ้งมาซื้อของเหมือน
ก็ก็เหมือนชีวิตปกติ
เหมือนเหมือนคนไทยในต่างแดนทั่วไป
ครับ แต่ว่าผมบอกอย่างว่า
อ๋อ
ชีวิตนักการทูตที่อยู่ในต่างประเทศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะถ้ามีอะไรขึ้นนี่ต้อง ทำทันทีนะฮะสมมติคนไทยมีปัญหาตอนตีหนึ่งตีสองตำรวจแจ้งมาเราก็ต้องไปดูแลคนไทย
ทันที โอ้โห
นะครับต้องไปทันทีก็ถือว่าอยู่ในความรับผิดชอบของเรา
เพราะฉะนั้นร่างกายก็ต้องพร้อมอะไรก็ต้องพร้อมเจ็บไข้ได้ป่วยต้อง
ก็ก็พร้อมฮะ
ต้องพร้อมเลยใช่ไหม
ต้องพร้อมแล้วก็ข้าราชการก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าเราก็มีทางที่เรียกว่าพนักงานท้องถิ่น
อืม ครับ
ก็ช่วยช่วยเราทำงาน ด้วย
อืมคุณผู้ชมครับที่ผมถามนี่ยังไม่เข้าเรื่องนะครับที่ผมถามที่ผมอยากรู้ส่วนตัวเพราะว่ามันเป็นคำเป็นสิ่งที่ผมอยากรู้มานานแล้วว่าเออเราเห็นเพื่อนคนนู้นหรือว่าผู้ใหญ่คนนี้เป็นทูตเอ๊ะชีวิตเขาเป็นยังไงชีวิตเขาจะเหงาไหมชีวิตเขาจะเอ่
จริง
อ
จริงๆผมก็คิดว่าไม่เหงานะครับเพราะว่า
งานมันเยอะ
เวลาหนึ่งงานเยอะนะครับสองเวลาเราไปแต่ละประเทศที่น่าสนใจก็คือวัฒนธรรม แต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมคิดว่างานการทูตน่าสนใจนะครับถ้าใครสนใจเพราะว่างานไม่น่าเบื่อ
อ๋อ อืม
เพราะว่าเราอยู่แต่ละแห่งนะครับประมาณ สามสี่ ปีเราก็ย้ายแล้วก็ย้ายก็ย้ายไปอีกประเทศหนึ่งวัฒนธรรมเปลี่ยนเราก็ต้องมาเริ่มใหม่
ทีนี้ประเทศที่เขาเรียกว่า top top เนี่ย มันมันมีแขกบ้านแขกเมืองไปอยู่เรื่อยๆอย่างนี้เหนื่อยไหมฮะมันเหมือนผู้ว่าจังหวัดไหมผู้ว่าราชการ
ครับ ก็ก็เหมือนกันครับ
จะ สมมติผู้ว่าเชียงใหม่เนี่ยเดี๋ยวผู้ใหญ่ไปผู้ใหญ่ไปมันก็ต้อง
ครับ ครับ
ดูแลคนก็ต้อง
ดูแลต้อนรับ
อืม
ครับ แต่สิ่งที่ได้ประโยชน์คือการที่ผู้ใหญ่ไปบ่อยๆเนี่ยนะครับก็คือว่าเราได้อัปเดตข้อมูลประเทศไทย อย่าง
อืม
ผู้ใหญ่ในรัฐบาลไปนะครับพนักงานรัฐมนตรีทั้งหลายหรือไม่ก็ทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโดยเฉพาะกรรมาธิการต่างๆนะครับเดินทางไปเพราะนั้นเป็นช่วงโอกาสดีที่ผมจะได้
ครับ
อัปเดตข้อมูล ฐานะปัจจุบันในประเทศไทยมีอะไรบางทีผู้ใหญ่ก็เล่าให้ฟังบางเรื่องเราก็อยากรู้เราก็ถาม
อืม อืม อืม
ทั้งนี้เพราะว่า อยู่ในต่างประเทศคือนอกจากตามข้อมูลข่าวสารทางสื่อมวลชนแล้วเนี่ยนะครับบางทีข้อมูลบางอย่างเราก็อยากจะรู้เพราะว่าเรามีหน้าที่เกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องเอาไปอธิบายกับประเทศเจ้าบ้าน นะครับ
สมัยนี้มันมีเทคโนโลยีมีวิดีโอคอลมีอะไรเนี่ยสมัยท่านมีอย่างมันมีคอกับประเทศ
ก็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 เริ่มมี
อืม
แต่แต่สมัยเมื่อสักยี่สิบกว่าปียังยังไม่มี
ยังไม่มี
ช้ามาก
อันนั้นต้องยกโทรศัพท์คุยกันอย่างเดียว
ครับฮะ
อืม
ก็ก็เอาตัวอย่างง่ายๆผมอยู่ปักกิ่งเอ่อโพสต์แรกเมื่อ สามสิบหก สามสิบเจ็ด ปีแล้วเนี่ยนะครับบางทีจะโทรศัพท์ทางไกลนี่ต้องไปเอ่อทางไกลเนี่ยต้องไปที่ศูนย์แล้วก็รอทีชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าจีนปักกิ่งตอนนั้นยังเพิ่งเปิดประเทศเทคโนโลยียังไม่เอ่อเจริญเท่าปัจจุบัน
ครับ โอ้ตอนท่านไปเพิ่งตอนเพิ่งเปิดประเทศเลยเหรอ
ไปรอทีชั่วโมง ใช่ครับ
ลำบากไหมเนี่ยตอนประเทศเขาเป็นไงตอนนั้น
ตอนนั้น เราก็ถือว่าปักกิ่งเป็น hardship post ก็คือยังไม่ค่อยเจริญตอนนั้นการบินไทยเพิ่งบินตอนผมไปเนี่ยการบินไทยเพิ่งบินได้
อืม
สองสาม เดือน
ครับ
ก่อนหน้านั้นเวลาเราเดินทางไปเนี่ยนะเราต้องไปทางฮ่องกงข้ามไปกวางโจวต่อเครื่องบินจากกวางโจวไปที่ปักกิ่ง
ครับ อืม อ๋อท่านไปต้องไปลงฮ่องกงแล้วข้ามไป
เมื่อสมัยก่อนแต่ตอนที่ผมไปเนี่ยการบินไทยเริ่มบินแล้ว
อ๋อเหรอฮะ อ๋อ
นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก
สองพันห้าร้อยยี่สิบหกอ๋อบ้านเมืองเขาเป็นไงตอนนั้น
ยี่สิบหก ตอน
ดูดูเมื่อเทียบกันบ้านเรากับบ้านเรา
กับปัจจุบันนี้ ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนกันกับปัจจุบันปัจจุบันนี้ทันสมัยในในปักกิ่ง
รวดเร็วเลยรวดเร็วเลย
อย่างรวดเร็วเลยครับคือก้าวกระโดดเมื่อก่อนที่บ้านก็เป็นแบบโบราณโบราณเคยดูเรื่อง
อืม ครับ
The Last อะไรนะฮะเอ่อเรื่องของ
แอมแอม
เอ่อ The Last Emperor
มันเยอะครับเคยดู
นะฮะ บ้านเมืองที่เขาเรียกว่าหูถง ก็คือเป็นบ้านดินแล้วก็ตึกอะไรก็ยังเก่าอะไรยังไม่ค่อยพัฒนานะครับ
อ๋อ แบบนั้นเลย อื
ผมผมผมอยู่ที่โน่นเนี่ยเอ่อเอ่อโพสต์แรกตอนอายุเท่าไหร่ยี่สิบหกอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ออกมาสามสิบออกมากลับไปหลังจากนั้นอีกยี่สิบปีกลับไปอีกทีเนี่ย
ม
ตึกรามบ้านช่องนี้จำไม่ได้เพราะว่าเป็นตึกทันสมัยหมดแค่ยี่สิบปีเท่านั้นเองเหมือนฮ่องกง
จำไม่ได้ละ อ๋อ เห็นคนพิการมีบ้างไหมฮะ
มีฮะ
สมัยนู้นก็มี
ต้องมี
สมัยนู้นเคยเห็นบ้างไหมสมัยเปิด
สมัยโน้นเห็นบ้างแต่ไม่ค่อยเยอะเพราะว่าคนพิการเนี่ย
อืม
เขาจะเก็บไว้ที่บ้าน
อื
หรือว่าอยู่ตามโรงพยาบาล
ม อ
นะครับ
ื
เพราะฉะนั้นไม่ค่อยได้ออกมา
ม อืม
แล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยจริงๆเขาก็มีการ สู้กันแย่งอำนาจ Civil War นะฮะในช่วงเอ่อหนึ่งเก้าสี่เก้า
อืม
ก็
แย่งอำนาจระหว่างใครกับใคร
อ๋อระหว่างพรรคการเมืองภายใน
อ๋อภายในเขาเอง
นะเมื่อปีหนึ่งเก้าสี่เก้า
อืม อื
ระหว่างรัฐบาลซึ่ง
ม อ่า
คือพรรคก๊กมินตั๋ง
อืม
นะฮะแล้วก็ทางอีกฝ่ายตรงข้ามก็คือ ทางพรรคคอมมิวนิสต์ประเทศจีน
อื ม
ก็
ท่านอยู่ในช่วงนั้นพอดี
อ๋อไม่ไม่ฮะผมยังไม่เกิดเลย
นึกว่าอยู่ช่วงนั้นก็จะโอ้ยเดี๋ยว
นะแต่อันนั้นพูดถึงประวัติศาสตร์ไงฮะ
อ๋อนึกว่า
ประวัติศาสตร์
นึกว่าอยู่ช่วงนั้นโอ้ใส่มีเรื่องคุยเลยไม่คุยแล้ว APCD จะคุยเรื่องนี้เอากลับมาที่เรื่อง เอ พีซีดี
ครับ
ครับวันหลังสงสัยต้องเชิญท่านมาคุยเรื่องนี้หน่อย ว่าในอดีตเป็นยังไงเล่าบรรยากาศให้ให้คุณผู้ชมได้ฟังบ้าง
ครับ ครับ เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยครับ
ใช่ไหมฮะเออ
ก้าวกระโดด
มาที่ APCD ครับ
ครับ
จับพลัดจับผลูไงครับเนี่ยอยู่ๆมาต้องมานั่งดูแลตรงนี้
ครับ ก็ตอนที่ผมใกล้เกษียณก็ทางผู้ใหญ่นะครับ
ครับ ครับ
ก็มาทาบทามนะครับเพราะว่าผู้บริหารคนเก่าซึ่งเป็นคนญี่ปุ่น
ครับ ครับ
นะครับเขาครบเกษียณ
อ๋อเป็นคนญี่ปุ่นมาก่อนเป็น
คือผู้อำนวยการใช่ครับ
อืม
เป็นผู้อำนวยการเป็นคนญี่ปุ่น
อืม
เขาเป็นหัวหน้าใจกล้า
อ
ใจกืล้าก็คือองค์การพัฒนาระหว่างประเทศของญี่ปุ่น
ม ครับ
นะฮะเขาเคยเป็นหัวหน้าใจกล้าอยู่ในประเทศไทย
ครับ
นะครับพอเขาพ้นหน้าที่ทางประธานมูลนิธิคือท่านองคมนตรีอดีตองคมนตรีธานินทร์ไกรวิเชียรก็ทับทามให้มา
ครับ อ๋อ
ทำงานที่ เอพี ซี ดี เขารู้เรื่องการพัฒนาคนพิการดีนะครับ
อืม
ก็ผู้ใหญ่ก็เข้าเกษียณนะครับ
ครับ
อายุเจ็ดสิบ
อืม
ผู้ใหญ่ก็ทับทามให้ผมมาส่วนหนึ่งก็คือว่าผมมีพื้นฐานเคยเป็นอดีตอธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศเพราะว่างานพัฒนาคนพิการกับงานพัฒนาในเรื่องต่างๆเนี่ย
ครับ
concept เดียวกัน
อืม
วิธีทำงานคล้ายกัน
อื
นะครับ
ม
ผู้ใหญ่ก็เลยขอให้มา
อืม
และอีกอย่างนี้งาน เอ พี ซี ดี ก็มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางราชการเยอะก็อยากได้คนที่มี
อืม
background ทางราชการมาช่วยทำงานตรงนี้
อืมเข้ามาแล้วเหมือนไหมฮะมันเหมือนกับระบบราชการไหมมันไม่น่าจะเหมือนทีเดียว
นะครับ เอ่อไม่ไม่น่าจะเหมือนฮะเพราะว่าผมคิดว่างานของมูลนิธิเนี่ยทำได้ง่ายกว่า
อ่า อื
นะครับก็คือกฎระเบียบน้อย
ม อื
น้อยกว่าทางราชการเยอะเพราะฉะนั้นเอ่อเรียนตรงๆว่าทำงานได้คล่องตัวแล้วก็อิสระกว่านะครับ
ม อืม อืมกังวลไหมฮะตอนที่รู้ว่าให้มาดูแลตรงนี้
ก็ไม่กังวลครับ
อืม
กังวลอย่างเดียวก็คือว่าแรกๆเนี่ยความรู้ในเรื่องการพัฒนาคนพิการนี้ผมยังไม่ค่อยมีเพราะผมอยู่ใน
อืม
Field Foreign Service ในเรื่องของระหว่างประเทศ
อืม อืม
นะครับเพียงแต่ว่ามี background ในเรื่องงานพัฒนา
อื
นะครับการพัฒนาทำยังไงก็คือเอ่อทำยังไงต้องมีการเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นนะครับหลายๆเรื่อง
ม อืม อืม ตอนนี้ประธานมูลนิธิเป็นใครครับ
ท่านเตดครับบุญนาคฮะดรเตดเตดบุญนาคซึ่งก็เป็นเจ้านายเก่าผม
อ๋อท่านเต โอ้ รู้สึกองค์ อ๋อเหรอฮะ
ฮะ
โอ้โหนี่ท่านได้คนมีฝีมือทั้งนั้นเลยอยู่กับคนมีฝีมืองั้นเลย
ครับ ครับฮะ
โอ้โหองค์กรนี้รู้สึกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ดูบอร์ดนี่ประธานประเทือนนี่ผู้หลักผู้ใหญ่หมดใช่ไหมฮะ
ครับฮะส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่
อืม อืม
ครับ คือผมผมอยากจะเล่าให้ฟังว่า เอ พี ซี ดี นะครับเอ่อคือตั้งขึ้นมาในช่วงที่เอ่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบถึงห้าสิบ ทางองค์การสหประชาชาติก็กำหนดให้เป็นปีทศวรรษคนพิการนะฮะก็คือส่งเสริมสิทธิคนพิการก็มีการร่างอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการอะไรต่างๆในช่วงนั้นนะครับเอ่อ ประเทศไทยนะครับโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ก็ได้ทำงานร่วมกับทางรัฐบาลญี่ปุ่นคือไจก้า
ครับ
นะครับก็เห็นว่าควรจะมีการตั้งองค์กร ฝึกอบรมนะครับขึ้นมาสักแห่งหนึ่งเพื่อที่จะมาช่วยส่งเสริมศักยภาพนะครับในการพัฒนาคนพิการในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกนะครับ
อืม
ก็เลยทั้งรัฐบาลไทยกับรัฐบาลญี่ปุ่นก็เลยตกลงที่จะตั้งศูนย์ APCD ขึ้นมาโดยทางฝ่ายไทยเราก็ได้มีการนำเสนอเข้าครม.อนุมัติซึ่งครม.เอ่อเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ก็อนุมัติให้มีการจัดตั้ง
อืม อืม
ศูนย์ APCD ขึ้นมานะครับแรกๆในช่วงเกือบสิบปีแรกเนี่ยก็เป็นทำงานระหว่าง ทางเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นกับเจ้าหน้าที่ไทยคือข้าราชการไทยของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับทางญี่ปุ่นเขาก็ส่งผู้เชี่ยวชาญในเรื่อง คนพิการมาช่วยกันทำงานนะครับก็มีการจัดฝึกอบรมอะไรต่างๆนะครับโดยทางองค์การสหประชาชาติที่ที่เราเรียกว่า เอส แคป อยู่ที่ถนนลาดดำเนินเขาก็ให้การยอมรับว่าศูนย์ APCD เป็นศูนย์ฝึกอบรมให้กับคนพิการในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
ในภูมิภาคเลยเหรอครับ
นะครับ ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเลยครับ
อ
นะครับเพืราะฉะนั้นในช่วง
ม
สิบกว่าปีถึงปัจจุบันก็สิบเก้าปีนะฮะ มีคนพิการองค์กรคนพิการคนพิการแล้วทั้งภาครัฐที่เกี่ยวกับคนพิการองค์กรประชาสังคมที่เกี่ยวกับคนพิการก็ได้มาฝึกอบรมที่ APCD นะครับ สามพัน กว่าคน
หมายถึงว่าต่างชาติหรือในประเทศ
ต่างชาติ
โอ
ต่าง้ชาติคือคือการฝึกอบรมของเราเนี่ยส่วนใหญ่มาจากต่างประเทศเอเชียแปซิฟิกแต่ว่าในทุกการฝึกอบรมนะครับก็จะมีอองค์กรของไทยสมมติผมฝึกอบรมเรื่องเกี่ยวกับออทิสติกก็จะมีผู้แทนจากสมาคมออทิสติกไทยเนี่ยคนสองคนก็มาเข้าร่วมเพราะว่าการที่มานั่งอบรมด้วยกันเนี่ยเขาจะสามารถสร้างเครือข่าย
อ๋อ อ๋อ
ในการที่จะติดต่องานหรือว่าขยายนะครับ
พูดง่ายๆเราก็เหมือนตัวตัวกลางเชื่อม
ตัวกลาง
เชื่อมให้คนพิการได้มีเครือข่ายด้วย
ใช่ครับ ได้มีเครือข่ายด้วยแล้วก็เอ่อ
อืม อืม
APCD ไม่ได้ดูเรื่องของ พิการประเภทใดประเภทหนึ่งแต่ดูแลทุกประเภทนะครับคุณพานุมาตรทราบใช่ไหมว่า
อื ม
คนพิการความพิการในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดประเภท
ครับ
นะครับอันนี้ตามพรบว่าด้วย
ครับ
สิทธิคนพิการนะครับ เจ็ดประเภทเนี่ยก็มีตั้งแต่ ทางด้านสายตานะครับก็คือมองไม่มองไม่เห็น
ตาฝ้าตาฟางตาบอดอ่า
แล้วก็มอ เลือนละใช่ฮะแล้วก็ อันที่สองก็คือทางด้านการได้ยิน
หูครับ
นะทางด้านหู อันที่สามเนี่ยคือด้านการเคลื่อนไหว
แบบผมเนี่ยใช่ไหมอ่า
นะครับฮะ ก็เคลื่อนไหวนี้ก็อาจจะโดยกำเนิดหรือหรือจากอุบัติเหตุอะไรต่างๆ ก็คือการไม่สะดวกในการเดินทาง
เคลื่อนไหวอ่า
เรื่องการเคลื่อนไหวนะฮะอันนี้รวมทั้งแขนขาด้วยที่ไม่มี
แขนขาดขาขาด
ใช่ครับซึ่งอันนี้ก็เยอะพอสมควร
อืม อืม
อันที่สี่ก็คือเรียนรู้ช้า
อื
นะครับ ประเภทที่ห้าก็คือทางด้านออทิสติก
มแอลดี ครับ
ซึ่งมันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่า
อืม
ณปัจจุบันก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะฮะ
สาเหตุ อืม
เกิดจากอะไร อันที่หกก็คือที่เขาเรียกว่า ไอ ดี เป็น intellectual disability ก็คือทางด้านสติปัญญา
อื
ดาวน์ซินโดรมนะครับ
ม
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม
อันสุดท้ายเป็นอันที่ผมห่วงที่สุดนะฮะ เป็นประเภทใหม่ บกพร่องทางจิต
เพราะมันเยอะนะเขาผมผมได้ข่าวว่าเยอะนะ
ครับก็คือ เยอะบกพร่องทางจิตเนี่ยผมว่าตอนแรกๆเนี่ยเขาไม่ได้พิการนะ
ครับ
ก็เป็นคนปกติเหมือนผมเหมือนคุณพานุมาตรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่า
แต่ว่าช่วงที่เติบโตขึ้นมาจะถูกกดดันจากอะไรก็ตามอย่าง
ครอบครัวสังคม
สังคม เอ่อ เรียนหนังสือไม่ประสบความสำเร็จ เอ่อ ผิดหวังในความรัก หรือว่าทำธุรกิจล้มเหลว คือหรือว่ามีปัญหาอะไรสารพัดและขาดสติซึมเศร้าด้วยฮะ
ซึมเศร้าอะไรพวกนี้ด้วยไหม
แล้วก็ เอ่อ แล้วก็สติแตกนะครับ จนกระทั่ง เอ่อ คุมไม่อยู่อะไรเงี้ย ต้องไปหาหมอกินยา เขาก็จัดเป็น เขาเรียกว่าทางด้านจิตบกพร่อง และอันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะ เพราะว่า เอ่อ ลักษณะสังคมไม่ว่าประเทศไทยหรือประเทศต่างๆเนี่ย มันมีปัญหารุมเร้าคนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำให้คนคิดมากแล้วก็มีปัญหานะครับ
อืม
อันนี้ก
อืม
็ถือว่าจัดอยู่ในประเภทหนึ่ง
นี่ท่านพูดเนี่ยคืออย่างเงี้ยขออนุญาตเลย เมื่อกี้ผมนั่งรถมาทำรายการเนี่ย อ่านไลน์ของเพื่อน ลูกก็ไม่เอ่ยมาชื่อมหาลัยแล้วกัน ก็เนี่ย ซึมเศร้าอะไรเงี้ยก็ก็ก็เพื่อน
ซึมเศร้าเยอะมากเลยเดี๋ยวนี้
เออเพื่อนก็คุยกันเป็นห่วงเนี่ย ไปทำงานแล้ว เข้าสังคมไม่โตแล้วนะ จบมหาลัยก็ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันมหาลัยดีแล้วกันมหาลัยถือว่าท็อป
ครับ ครับ
เราก็ตกใจเหมือนกันว่า แล้วเคยมีโอกาสได้คุยกับสมาคมจิตหรือไงเขาบอกว่า
ครับ
ห้าสิบห้าสิบเลยนะเขาบอกว่าเดินมาเนี่ยบางทีไม่รู้เลยนะเนี่ย
ครับ ดูเหมือนปกติเลยฮะไม่รู้
อ่า โอ้โห
แต่ว่าบางทีเวลาคุยแล้วอาการออก
อืม
นะครับ
ที่ apcd มองเรื่องนี้ยังไงฮะต้องทำยังไงกับมันบ้างเนี่ย
คือ คือ apcd ไม่ใช่เป็นหมอนะ
อ่าใช่แต่ว่าเป็นจะอบรมยังไงจะให้คนเข้าใจ
ต้องทำอ่า นะฮะแต่ว่าการ การอบรมแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ เราก็จะมีเหมือนกับให้ความรู้นะฮะ แล้วเวลาอบรมแต่ละครั้งสมมุติเรื่องบกพร่องทางจิต
ครับ
ก็จะเอาองค์กรผู้บกพร่อง เอ่อ ผู้บกพร่องทางจิตจากภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกตัวแทน แล้วก็มาอบรม โดยผู้เข้าอบรมก็มีทั้งคนที่เป็นผู้บกพร่องทางจิตด้วย แล้วก็มีผู้ดูแล แล้วก็บางทีมีภาครัฐที่ดูแลเรื่องนี้ แล้วก็มานั่งแชร์ข้อมูลกันว่าจะทำยังไงแก้ไขยังไง
ในภูมิภาคนี้หมายความว่า ในนี้มันชื่อว่าเอเชียและแปซิฟิกหมายความว่า
ใช่ครับ
ไม่ใช่อาเซียนละ
ไม่ใช่ฮะ อันนี้ Beyond อาเซียน
มัน อ
เอเชียแปซิฟิกก็ในเอเชียทั้งหมดทั้งหมดรวมทั้งจีนญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวัน
ืม อืม อื
นะครับ
ม
แล้วก็ทางอาเซียน แล้วก็มีเอเชียใต้
อืม
อินเดียปากีสถานบังกลาเทศ
อืม โอ้โหเยอะนะเนี่ย
รวมทั้งตะวันออกกลางด้วยนะครับ แล้วก็รวมทั้งหมู่เกาะในแปซิฟิก คือพูดง่ายๆเนี่ย
โอ้
APCD ตั้งขึ้นมาล้อกับ เอส แคป ของยู
โอ้โอ
เอ็น เพราะนั้นทาง
้
เอส แคป มีสมาชิกตอนนี้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ประเทศ
อืม
เราก็ดูแล สี่สิบถึงห้าสิบ ประเทศ เพราะนั้นเวลาผมทำงานเนี่ยแต่ละปีเนี่ยนะครับ ผมจะต้องทำรายงานว่า APCD ทำอะไรบ้างแต่ละปีเรา achieve อะไรบ้างในการจัดกิจกรรม
แล้วเราเป็นศูนย์เดียวหรือเปล่าเราเป็นศูนย์เดียวที่นี่ป่ะ
แล้วรายงานให้กับ เอสแคป ศูนย์เดียวฮะ
ของเอโอ้
ไม่ใช่ของประเทศไทยนะ
แต่ของเออะของ
ของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
โอ
ที่ทาง ยูเอ็น
้
เขารับรอง
คุณผู้ชมนี่ไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมถึงต้องใช้เอกอัครราชทูตมานั่งเป็นผู้อำนวยการผมเพิ่งรู้เลยนะว่ามันโอ้นั่นหมายความว่าถ้ามาอบรมแล้วมาพักกันที่ไหนเนี่ย
เออเรามีตึก training นะครับ คืออันนี้ซึ่งดีมากรัฐบาลญี่ปุ่นตอนที่เขาช่วยเราจัดตั้ง
อ๋อ
APCD นะครับ
ครับ
เขาก็มาสร้างตึกให้เราอยู่ที่บ้านราชวิถี
อ๋อเหรอฮะอยู่ตรงบ้านลาดวิถี
นะครับ อยู่ตรงบ้านราชวิถีนะครับเอ่อก็จะสร้างให้สองตึก ตึกแรกก็คือตึกเอ่อเขาเรียกว่าแอดมินก็เป็นที่ที่ทำงานที่ผมทำงานอยู่
อ๋อ
แล้วก็มีสภาคนพิการแห่งประเทศไทยทำงานอยู่ด้วยนะฮะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยติดกับถนนพระรามหกก็จะมีตึกฝึกอบรม ซึ่งผมก็จะใช้ตรงนี้ฝึกอบรมตลอดนะครับ คนต่างชาติเข้ามา เวลามาอบรมเนี่ยนะครับ ญี่ปุ่นเขาคิดอะไรเบ็ดเสร็จ นวัตกรรมเขาดีมากนะครับ ชั้นล่างเขามีสองชั้น ชั้นล่างก็จะเป็นสถานที่จัดสัมมนาจัดฝึกอบรมให้กับคนพิการนะครับ ส่วนชั้นสองเนี่ยเป็นห้องพัก
อื
เป็นหอมีอยู่
ม
ประมาณ สิบห้า ห้องนะครับ
อืม
หลักการก็คือว่าถ้าคนพิการเดินทางไปพักโรงแรมแล้วก็มาสัมมนาที่ APCD อาจจะไม่สะดวก ก็เลยทำเป็นที่พักอยู่ชั้นสอง
อืม
แล้วก็ตอนเช้าก็ลงมาข้างล่าง แล้วก็จัดอาหารเช้ากลางวันเย็นอะไรให้กินข้างในเสร็จเรียบร้อย
อืม อื
นะครับ แต่ว่าถ้าจะออกไปดูงานอะไรข้างนอกเราก็จะจัดรถแล้วก็พาไปเยี่ยมหน่วยงานต่างๆนะครับ
ม อืม อืมแต่
อันนี้ก็คือวิธีทำงานของ APCD
ต้องขัดท่านหน่อยกำลังสนุกเลย
ครับ
<laughs> เขาบอกเวลาหมด <laughs> ถ้ารบกวนท่านอยู่กับผมอีกสัปดาห์ได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับยินดีครับฮะ
ครับคุณผู้ชม ผมกำลังเพลิดเพลินเลยนะครับ
ยังมีอะไรเล่าอีกเยอะเลยฮะ
เราเยอะ
ยังไม่ได้พูดถึงเรื่อง
อยากให้ผู้ชมติดตามเราสองคน
เรื่องนี้ฮะเนี่ยฮะมีมีทั้งช็อกโกแลตด้วยนะฮะ
เนี่ยอะไรต่ออะไร
แล้วก็ขนมปังยามาสกิ อันนี้เป็นฝีมือคนพิการล้วนๆนะฮะ
เออ
แล้วก็มีช็อกโกแลตของ
ครับ
ยู เอ็น ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวตามผมกับท่านนะครับท่านมีอะไรฝากคุณผู้ชมสั้นๆไหมฮะในสัปดาห์นี้
นะครับ ครับ ก็ผมอยากจะเรียนท่านผู้ชมว่าคือ APCD เรา ถึงแม้ว่าจะทำงานพัฒนาศักยภาพคนพิการในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทิ้งคนพิการไทยนะครับเพราะว่า อาทิตย์หน้าผมจะเล่าให้ฟังว่าผมมีการพัฒนาคนพิการไทยอย่างไรบ้างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการฝึกอาชีพ
โอ้ ครับ
น่าสนใจนะครับ
ครับโอ้ขอบคุณท่านมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับเวลาหมดแล้วจริงๆนะครับแต่ท่านพิรุณนะครับยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจสนุกมีหลายเรื่องที่เราไม่ไม่นึกว่าจะมีในบ้านเรานะครับนะครับวันนี้ท่านก็มาเล่าแล้วโดยเฉพาะเรื่องของคนพิการนะครับอยากให้ติดตามผมนะครับและท่านพิรุณลายสมิธนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการบริหารศูนย์พัฒนาและฝึกอบรมคนพิการแห่งเอเชียและแปซิฟิกหรือ APCD นะครับวันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทั้งทีมงานรักเมืองไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ